รวมถึงกกต.ค่ะพี่จุ๋มหลังจากที่เราบอกว่ากกต.เนี่ยรอการรับรองนะคะทั้งสวกับนายกปทุมธานีแต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าสวน่าจะได้ข่าวดีก่อน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะปล่อยให้ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยได้รับการรับรองไปก่อน ส่วนคนที่มีข้อร้องเรียนเนี่ยเห็นว่ามีหลายปัญหาในเชิงเทคนิค จะต้องใช้อุปกรณ์ใช้เครื่องมือในการตรวจสอบด้วยนะคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้กันก่อนนะคะคุณผู้ชม คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ค่ะ มีมติให้การรับรองสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะคะ ครบทั้งหมด 200 คนค่ะคุณผู้ชม หลังจากมีการประชุมกันอย่างเคร่งเครียดนะคะ มาร่วม 2 สัปดาห์ โดยมีการให้ใบส้มผู้ที่ได้รับเลือกในกลุ่ม 18 แค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ และให้ผู้ที่ได้รับเลือกสำรองในลำดับแรกเลื่อนขึ้นมาเป็นสวแทน หลังจากประชุมมายาวนานถึง 2 สัปดาห์ค่ะ วันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีมติให้การรับรอง ผู้ที่ได้รับการเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด 200 คนนะคุณผู้ชม ส่วน 1 คนที่ได้ใบส้มเนี่ยเขาขาดคุณสมบัตินะคะ ก็มีการเลื่อนนายเทวฤทธิ์มณีฉาย ซึ่งได้รับคะแนนเป็นลำดับสำรองลำดับแรกขึ้นมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาแทน โดยจะส่งรายชื่อสวทั้ง 200 คนเนี่ยนะคะ ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา และจะเรียกให้ทั้ง 200 คน รวมถึงบัญชีสำรองอีก 100 คน ไปรับเอกสารการรับรองจากกกต.ภายในวันที่ 11 ถึง 12 กรกฎาคมก็วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เพื่อนำไปรายงานตัวต่อสำนักงานเลขาธิการสมาชิกวุฒิสภาต่อไปค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต 47 เรื่อง อยู่ระหว่างการประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสตช.เพื่อใช้เครื่องมือพิเศษเข้ามาตรวจสอบนะคะ โดยได้รับคำร้องไว้เพื่อตรวจสอบต่อไปค่ะ ไปฟังเสียงนายแสวงบุญมี ค่ะ
การ เลือกไม่สุจริตและเที่ยงธรรมซึ่ง มีอยู่ตอนนี้ 47 เรื่อง ก็คือเรื่องการ ที่ สังคมเรียกว่าการจัดตั้งการหัวการบล็อกโหวต ในส่วนนี้ สำนักงานได้รวบรวมพยานหลักฐาน ได้ ตาม มาพอสมควร ซึ่ง ลักษณะที่ ได้รวบรวมมาก็จะมีลักษณะอาจจะเป็น ขบวนการซึ่งต้องใช้พยานหลักฐาน ในทางวิทยาศาสตร์มายืนยัน ลักษณะกระทำอาจจะเป็นกระบวนการซึ่งอาจจะทำให้ที่บอกว่าการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยนะครับ สำนักงานได้ขอความร่วมมือกับ ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็คือ แล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษและก็ปปง ฟอกเงินเนี่ยนะครับรวมแล้วก็ ขอมาหน่วย2หน่วยแรกเนี่ยตำรวจ10 ระดับก็เป็นตำรวจระดับผู้บังคับการแล้วก็ ของปปงอีก10แล้วก็ของไม่ใช่ของ DSI อีก10แล้วก็ของปปงอีก3ก็ ทำหนังสือไปแล้วก็ประสานกันมาตลอด มาประมาณ1อาทิตย์กว่าแล้วแล้วก็ ท่านก็ตอบรับก็จะเป็นความร่วมมือในการที่จะสำนักงานก็จะขอใช้ทางเทคนิคและอุปกรณ์ ที่เครื่องมือ ที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาดูว่า ความเชื่อมโยงของ ผู้สมัครหรือคนอยู่เบื้องหลังมันจะ ได้ไปถึงไหนอย่างไร ข้อมูลณวันนี้ยังไม่พอเพียงที่จะ บอกว่าเขากระทำความผิด สำนักงานต้องไปหารวบรวมพยาน หลักฐาน เพิ่มเติม ในชั้นนี้จึงยังไม่ สามารถบอกได้ว่าการเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมเพราะการจะนำหลักฐานไป ยื่นกับศาลฎีกากฎหมายบอกว่าต้องมี หลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรม สำนักงานก็ยังจะต้อง พิจารณา รวบรวมพยานหลักฐาน ที่เรามีอยู่มาเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อยุติเพื่อ ให้เกิดความเที่ยงธรรม ความเที่ยงธรรมก็คือการปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องเมื่อเราดำเนินการตามระเบียบสืบสวน สอบสวนหรือไต่สวน ก็ต้องให้โอกาสในการที่เขาจะพิสูจน์ ข้อเท็จจริงข้อกล่าวหาได้มีโอกาสในการ แก้ข้อกล่าวหาทั้งให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนี่คือความเที่ยงธรรมตามกฎหมายที่ทุกฝ่ายจะได้รับจาก คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ ด้วยเหตุดังกล่าวคณะกรรมการณวันที่วันนี้นะครับ คณะกรรมการ การเลือกตั้งพิจารณาแล้วเห็นว่าการเลือกสมาชิกวุฒิสภา เป็นไปด้วยความถูกต้อง สุจริตและเที่ยงธรรม จึงมีมติ ประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ของแต่ละกลุ่ม โดย ทั้ง 20 กลุ่ม ลำดับที่ 1 ของ ถึง 10 ของแต่ละกลุ่ม เป็น สมาชิกวุฒิสภาลำดับที่ 1 ถึง 10 ของแต่ละกลุ่ม ลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 11 ถึง 15 ของแต่ละกลุ่ม เป็นบัญชีสำรอง ยกเว้น ลำดับที่ 10 แทน คนที่ได้เนี่ยเขาเป็นคนที่ได้อยู่ในลำดับ 1 ถึง 10 อยู่แล้วแต่ เขาไม่ได้ลำดับที่ 10 เขาได้ลำดับสูงกว่านี้ แต่ว่าเมื่อ ขาดไป1คนก็เลยเลื่อนบัญชีสำรองของคนที่ 11 บัญชีสำรองคนที่ 1ของกลุ่มที่ 18 นะครับขึ้นไปเป็นลำดับที่ 10 จะเหลือสำรองของกลุ่มที่ 18 แค่ 4 คน ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า มาตรา 42 บอก ให้คะแนนคนที่ 1 ถึง 10 เป็น ได้เป็นคนที่ 11 ถึง 15 ได้สำรอง นี่ก็คือสิ่งที่ คณะสรุปแล้วก็คือ
ส่วนเรื่องการทุจริตนะคะคุณผู้ชมอยู่ระหว่างการประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับสตช.เพื่อจะใช้เครื่องมือพิเศษเข้ามาตรวจสอบนะคะคุณผู้ชม นะทีนี้ก็รอนะพี่จุ๋มพรุ่งนี้เนี่ยก็จะถึงเวลาที่สวทั้ง200คนแล้วก็มีการเลื่อนลำดับขึ้นมานะคะเลื่อนลำดับขึ้นมาจากลำดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำรองนะคะคนแรกของ100คนเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไปรับใบรับรองก่อนจากนั้นก็รอนะการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ค่ะก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ค่ะ